เมินกันยังไงต่อคะกับความเสี่ยงของพื้นที่ที่อยู่ติดกับรังสิตนะคะ
ก็ไปดูทั้งทางรังสิตแล้วก็ทางเขตสายไหมด้วยนะคะ ดูแล้วก็น่าเป็นห่วงค่ะ เพราะว่า
ค่ะ
ปริมาณน้ำมากเหลือเกินกำลังประชิดเขตแดนของสายไหมและดอนเมืองก็เข้ามาแล้วด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับรองศาสตราจารย์เสรีศุภราทิตย์แล้วนะคะ เป็นความร่วมมือของ Thai PBS และอุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธรและมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ ซึ่งวันนี้ดิฉันและอาจารย์เสรีก็ได้ลงพื้นที่อีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อที่จะไปช่วยกันประเมินสถานการณ์นะคะ ว่าขณะนี้สถานการณ์น้ำเป็นอย่างไรบ้าง อาจารย์คะ
ครับ
ดูสภาพที่เราไปทั้งทางด้านของรังสิตเอง
ครับ
และไปที่เขตสายไหมที่มีพนังกั้นน้ำของกทมกั้นอยู่
ครับ
น่าเป็นห่วงมากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์
ก็ก็น่าเป็นห่วงครับเพราะว่าเราเองเนี่ยเราต้องการไปดูสถานที่จริงตรวจวัดจริงตรวจทั้งระดับและก็ปริมาณน้ำนะฮะนอกเหนือจากนั้นเนี่ยน้ำเหนือที่เข้ามาจากอยุธยาเราก็สอบถามไปยังกรมชลประทานระดับน้ำอยู่ขนาดไหนก็ประมาณการไหลได้ว่าเข้ามาเท่าไหร่นะฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ตัวเลขต่างๆนี้เราเอาประมวลแบบเวลาจริงนะฮะสร้างแบบจำลองขึ้นมาแจ้งให้ประชาชนทราบข้อมูลข่าวสารเพื่อท่านจะได้เตรียมตัวได้อย่างนี่ฮะเราลองมาดู
ค่ะ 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 ไปดูภาพกันค่ะเราไปที่แรกคือไปที่คลองสองที่เขตสายไหมก่อนนะคะเป็นประตูน้ำ
ครับ ครับ ครับประตูคลองสองใช่ฮะ
เป็นยังไงบ้างคะ อาจารย์จุดนี้ค่ะ
ครับเราเราก็เข้าไปแล้วก็ดูว่าความจริงกรุงเทพมหานครเองก็พยายามควบคุมน้ำนะให้อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะฮะก็ประตูคลองสองเนี่ยเปิดประตูเนี่ยประมาณเกือบเกือบสองเมตรนะฮะแล้วก็น้ำเข้าไปเนี่ยกรุงเทพชั้นในเนี่ยประมาณสามสิบลูกบาศก์เมตรต่อนาทีนะฮะเราประมาณทีนี้ส่วนน้ำที่น้ำเหนือที่มานะฮะจากด้านบนเนี่ยมาผ่านคลองหกวาเนี่ยน้ำเหนือยังคงมาอยู่นะฮะช่วงนี้ระดับน้ำในคลองหกวาเองเนี่ยต่ำกว่าระดับน้ำหรือระดับคันเนี่ยประมาณสักห้าสิบเซนถึงหนึ่งเมตรนะช่วงนี้ยังปลอดภัยอยู่นะฮะแต่ช่วงต่อไปเนี่ยจะต้องจับตาดูนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ให้ฟังนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ดูเหมือนว่าผักตบชวาก็มีเยอะมากที่บริเวณประตูน้ำด้วยนะคะ
นะ ก็ด้านเหนือฮะ เหนือเหนือประตูน้ำนะฮะก็กำลังเร่งกำจัดอยู่นะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะฮะเพราะว่าน้ำจะได้ไหลลงสะดวกนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ครับผมจากนั้นเราก็ไปดูแถวแถว
ค่ะ
รังสิตนะฮะถนนรังสิตองครักษ์นะฮะ
ค่ะ ก็อาจารย์ได้ขึ้นไปสอบถามข้อมูลด้วยจากเจ้าหน้าที่ที่ประตูน้ำคลองสองนะคะ
ครับ ครับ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 
ได้ความว่ายังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ก็เราเราต้องการทราบข้อมูลว่าเราเปิดเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ปริมาณน้ำมีเท่าไหร่
ค่ะ
นะฮะตอนนี้โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะรู้แต่ระดับระดับเปิดแต่ว่าปริมาณน้ำจะไม่รู้นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคำนวณนะคำนวณของเราเองนะครับ
อืม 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 ค่ะ จากนั้นเราก็เดินทางต่อไปนะคะไปที่ทางด้านพนังกั้นน้ำชั่วคราวของกรุงเทพมหานครที่เขตสายไหม
ครับ ครับครับครับ ครับ
คลองหกวา ตอนนี้สภาพเป็นอย่างที่เห็นอยู่นะคะอาจารย์
ครับ ครับครับก็ไปคุยกับชาวบ้านนะฮะเหนือตอนนี้ระดับน้ำก็ต่ำกว่าคันอยู่ประมาณห้าสิบเซนนะถึงเมตรเมตรหนึ่งนะฮะแต่บางจุดเนี่ยก็อาจจะมี
ค่ะ
ซึมมาบ้างอะไรบ้างนะฮะอันนี้ก็ต้องรักษากันนะฮะควบคุมดูแลกันต่อไปนะครับ
อืม ค่ะ สภาพบ้านของเขาก็มีน้ำเข้าท่วมแล้วครึ่งบ้าน
น้ำท่วมไปครึ่งบ้านครับประมาณครึ่งบ้านแล้วอันนี้แน่นอนที่สุดเขาอยู่นอกคันนะฮะอันนี้ก็ต้องรับผลกระทบนะฮะเรื่องธรรมดา
ค่ะ คาดว่าตรงนี้น่าจะท่วมขึ้นมากกว่านี้อีกสักเท่าไหร่คะอาจารย์คะ
ครับเดี๋ยวผมจะประเมินให้ฟังนะฮะน่าจะอยู่ที่ห้าสิบเซนถึงแปดสิบเซนนะฮะแต่เดี๋ยวจะดูตัวเลขนะครับ
ค่ะ อืม ก็อาจจะอยู่ไม่ได้สำหรับบ้านที่ถูกน้ำท่วมครึ่งบ้านแล้วณขณะนี้
ครับ ครับถูกต้องครับ ครับ
จากนั้นเราเดินทางต่อไปทางด้านของนครรังสิตนะคะซึ่งนี่คือถนนที่เดินทางไปแล้วก็
ครับ คลองสี่ฮะเราเรียกคลองสี่นะฮะ
อ่าคลองสี่นะคะ
เราก็จะเห็นภาพนะฮะภาพต่างๆเหล่านี้เป็นภาพที่ภาพจริงแล้วก็ตอนนี้น้ำท่วมทุ่งกันหมดแล้วนะฮะ
ค่ะ
โดยเฉพาะเหนือถนนรังสิตองครักษ์นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเราเคยคาดการณ์ว่าเมื่อก่อนประมาณสักสี่ห้าวันนะฮะว่าน้ำจะเต็มทุ่งนะฮะขณะนี้เต็มแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ นี่คือคลองรังสิตนะคะที่เราผ่านไปก็เห็นได้ว่าน้ำล้นคันไปแล้วนะคะอาจารย์
ครับผม ใช่ครับฮะนี่คลองรังสิตใช่ฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นน้ำล้นคันก็แสดงว่าน้ำเต็มทุ่งและด้านเหนือ
ค่ะ
นะจากคลองระพีพัฒน์มาถึงคลองรังสิตเต็มหมดพื้นที่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าหมู่บ้านต่างๆเนี่ยเห็นคนเดินเข้าออกเนี่ยน้ำคอเลยเข้าคอเลยนะฮะนั่นแสดงเห็นว่าเริ่มมีมีปัญหาขึ้นแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ครับครับ
ที่นี่ก็คือบริเวณของรังสิตนะคะ ซึ่งชาวบ้านนี่ก็ต้องขนย้ายสิ่งของออกมารวมทั้งสัตว์เลี้ยงนะคะ แล้วก็เดินทางก็ยากนะคะ อาจารย์ เพราะว่าจะต้องคอยโบกโบกรถที่ผ่านมา
ครับ
อาจารย์ดูสภาพน้ำตรงนี้แล้วรู้สึกเป็นห่วงมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับก็น่าห่วงเพราะว่าตราบใดที่เรายังไม่สามารถระบายน้ำลงออกทะเลได้
อืม
สภาพก็จะเป็นอย่างนี้หนึ่งเดือนนะครับเพราะว่าน้ำเหนือมาอีกมาต่อเนื่องนะฮะเพราะฉะนั้นสถานการณ์ไม่ได้ไม่ได้เบาลงเลยนะฮะสถานการณ์จะหนักมากขึ้นนะครับแรงขึ้นนะครับ
ค่ะ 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 รุนแรงขึ้นนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูแผนผังน้ำกันนะคะว่า
ครับครับเดี๋ยวลองมาดูเลยฮะ
ประเมินแล้วน้ำจากทางด้านรังสิตลงมาจะไปที่ไหนต่อและจะเข้าท่วมที่ไหนต่อไปนะคะ
ครับ ครับเดี๋ยวดูภาพเลยฮะภาพของภาพแรกนะฮะ
ค่ะ
ฮะอย่างที่ผมเรียนคืออันนี้เป็นแนวคลองรังสิตนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นน้ำเหนือมาจากระพีพัฒน์เนี่ยเราไปสำรวจดูระดับน้ำเนี่ยลดลงเล็กน้อยแต่ว่าก็ยังคงอยู่ในระดับหนึ่งร้อยหกสิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะฮะเข้ามาเพราะฉะนั้นพอเข้ามาปุ๊บเต็มทุ่งหมดแล้วตอนนี้เต็มทุ่งถนนรังสิตองครักษ์น้ำล้นข้ามแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นจากนี้ต่อไปจะเข้ามาคลองหกวาเพราะฉะนั้นน้ำจะใช้เวลาในนี้เจ็ดวันนะฮะเพราะว่ากว่าจะเต็มทุ่งนะเพราะฉะนั้นจากนี้ต่อไปเนี่ยคือเจ็ดวันอันตรายสำหรับสายไหมนะฮะเพราะว่าเมื่อน้ำเต็มทุ่งเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยน้ำจะเข้าคลองหกวาซึ่งคลองหกวาในระยะแรกจะรับน้ำได้อยู่นะฮะแต่ว่าระยะต่อไป
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
จะรับไม่ได้เลยวันที่แปดเป็นต้นไปเนี่ยจะมีปัญหาทันทีนะเพราะฉะนั้นเมื่อน้ำล้นคันกั้นน้ำแล้วปัญหาคือว่าคันกั้นน้ำพระบุรีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะเอาไม่อยู่เราประเมินแล้วว่าระดับคันกั้นน้ำพระบุรีเนี่ยถนนหทัยราษฎร์ถนนสายไหมระดับ สองจุดห้า
ค่ะ
เอาไม่อยู่นะฮะ
จะล้นเข้ามา
จะลดเข้ามานะฮะเพราะฉะนั้นคันกั้นนี้มีความสำคัญมากที่การชั่วคราวนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อน้ำ สามารถจะบุกคันกั้นน้ำชั่วคราวได้นั่นหมายถึงว่าคันกั้นน้ำถาวรมีปัญหาทันทีพื้นที่สามวาหนองจอกนะฮะและพื้นที่นอกคัน หนักแน่ๆนะครับหนักแน่ๆ
หนักแค่ไหนคะอาจารย์คะ
จะระดับน้ำจะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้า ถึง แปดสิบ ศูนย์จุดแปด เมตรนะนั่นหมายความว่า
อืม
เกือบเกือบจะล้นคันของหกวานะเพราะฉะนั้นแต่ว่าน้ำเหนือยังมาอยู่อีกไม่ใช่มาเท่านี้ฉะนั้นการระบายน้ำลงทางล่างเป็นเรื่องสำคัญนะฮะจากคลองหกวาลงมาคลองแสนแสบไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะระบายน้ำนะฮะมีแค่คลองสิบสี่
อืม ค่ะ อืม
สิบห้า สิบหก สามคลองเท่านั้นเป็นคลองใหญ่ๆนะเพราะฉะนั้นก็ฝากรัฐบาลไปคงจะต้องมาดูนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับเดี๋ยวลองมาดูพื้นที่ต่อไปนะฮะ
ค่ะ ไปดูที่กรุงเทพมหานครกันเลยนะคะ อาจารย์ว่าตอนนี้คาดการณ์ว่าจะเข้าท่วมที่ไหนอย่างไรบ้างคะอาจารย์คะ
ครับ ครับ อันนี้เป็นพื้นที่ปทุมธานีกรุงเทพมหานครนะฮะกรุงเทพมหานครก็คงจะเป็นอันนี้เป็นการคาดการณ์ที่ว่าน้ำจะท่วม
กรุงเทพค่ะอาจารย์
นี่คือสถานการณ์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะฮะท่วมอย่างนี้สีน้ำเงินสีสีน้ำเงินก็น้อยกว่าหนึ่งเมตรนะฮะแล้วก็สีเขียวก็หนึ่งสองเมตรนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะฮะวันนี้ผมได้ประเมินสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดนะที่อาจจะเกิดขึ้นนะฮะก็คืออยากให้คนกรุงเทพเนี่ยเตรียมใจทำใจและมีสตินะฮะเพราะว่ากรณีการศึกษาที่เลวร้ายสุดนั่นหมายถึงว่าอะไรหมายถึงว่าคันเอาไม่อยู่นะฮะน้ำล้นคัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะจากริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาคันเหนือน้ำเอาไม่อยู่นะฮะอันตะวันออกเอาไม่อยู่จะเกิดอะไรขึ้นดูภาพนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ภาพถัดไปเลยนะคะ
ภาพถัดไปนะฮะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับกรุงเทพมหานครท่วมทั้งหมดนะฮะ
ค่ะ
พื้นที่ที่สี
อย่างไรบ้างคะอาจารย์
สีอย่างนี้คือท่วมท่วมประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซนนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็สีถัดมาก็ประมาณ ห้าสิบ เซนบริเวณนี้นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็สีเขียวนี่คือ หนึ่งถึงสอง เมตรนะฮะสีเหมือนนี่คือ สีสีนี้นะฮะน้อยกว่าหนึ่งเมตรนะฮะ
ค่ะ
สีนี้น้อยกว่าห้าสิบเซนสีนี้น้อยกว่ายี่สิบเซน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ก็คงต้องทำใจแล้วฮะว่ากรุงเทพว่าถ้าเป็นอย่างนี้แล้วจะทำยังไงนะฮะก็ฝากนะฮะก็เรียนฝากรัฐบาลว่าการอพยพหนีภัยแผนการจัดการเรื่องสำคัญที่สุดนะฮะโกลาหลแน่ๆนะถ้าเป็นอย่างนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเตรียมทำใจนะรับสถานการณ์
ค่ะ มีสักกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้ที่อาจจะเป็นอย่างนี้ได้คะอาจารย์คะ
คือผมคิดว่าเราบอกได้ยากมากขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของคันนะแล้วก็ระดับน้ำล้นคันแน่ๆทางฝั่งตะวันออกอย่างที่ผมเรียนนะฮะแต่ว่าปัญหาคือระดับน้ำจะล้นหรือไม่ล้นริมเจ้าพระยายังต้องเฝ้าติดตามต่อไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ต้องรู้สึกหายใจไม่ทั่วท้องสักเท่าไหร่ แต่ต้องมีสติค่ะ
ค่ะ
และก็เฝ้าระวังนะคะ เพราะว่าสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดอาจจะเกิดขึ้นได้ ตอนนี้ต้องเตรียมพร้อมให้มากที่สุดแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ ขอบคุณอาจารย์ขอบคุณคุณดารินในช่วงนี้
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
นะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ นั่นคือภาพรวมจากการประเมินที่กำลัง